สวัสดีครับ มาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง เวลาว่างๆบ่ได้ออกไปขายของครับพี่น้องฝนตกเมื่อคืนเมื่อมือ เฮ้ยครับตกครับตกเนี่ยครับ ครับผมชมบรรยากาศครับ นี่ก็ เป็นนา ฝนนะครับพี่น้องขึ้นครับใส่เบ็ดอยู่นี่แหละครับ นะครับมึงเจดีย์ครับเจดีย์ก็จะเป็น หลวงตาแตงอ่อนนี่ครับผมทางเขาไป นี่ครับผมเส้นทางนี่ครับ ลมพัดวีวีครับพี่น้อง ฝนตก เพราะว่าพายุสีมาครับเนี่ยไปเบิ้งท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง นี่ครับผมเขียวงามครับ ฝนตกดีครับปีนี้ครับเห็นแดดได้อยู่สองมือ สองสามอาทิตย์แล้วครับผม นี่หลายฝนครับ ใส่เบ็ดอยู่นี่แหละครับพี่น้อง นะเบิ่งลมครับ มาตกครับตกเนี่ยครับพี่น้อง นี่ผมเคย ปีนั้นกับปีนี้สิครับผมเคย ไปขายของเนาะครับผมปีนั้นครับฝนตกกันสิครับ ที่ว่าพายุเป็นนกกระเต็นครับผมแบบนี้เลยครับผม พายุกระเต็นครับ อันนี้พายุหยังมือครับผม ครับ ถ้าอีกสองมือสามมือเป็นจังซี่อีกว้าย คนเคยไปหาเงินหาทองเนาะครับหงุดหงิดตายแล้วครับผมนี่แต่สำนี้หงุดหงิดแล้วครับมือเดียวนี่ครับ คนเคยออกไปทางนอก หาขายของครับ เบิ่งให้หน้าครับพี่น้อง ทุ่งนาเขียวตะกี้ครับพี่น้อง ลมเย็นสวยสวยครับ ดูอย่างไทยครับพี่น้องก็เลยมาไทยเบิ้งครับทุ่งนา ให้หน้าครับผมอันนี้เป็นเขาวานครับพี่น้อง อันนี้พ่อพ่อเฒ่าคนใส่ปุ๋ยครับมันเลยออกสีเขียว ครับผมอันนี้เป็นให้ง่าย อันนี้บ่ได้ใส่ได้ใส่เลยครับ เป็นของอีกข้องหนึ่งของแม่เฒ่า ไงครับ เขียวตะกี้เลยครับผมพี่น้องเอ้ย ครับผม บรรยากาศครับ ในนี่แหละครับปลาดุกครับ ปลาไหลครับพี่น้อง แต่เบ็ดผมมันหน่อย เดี๋ยวกลับไปบ้านเอาเบ็ดมาอยู่ บ้านครับทางหนองคายมาใส่ครับ เต็มหมดแล้วครับผมคว้างนี่ เป็นว่าอีกสองมือสามมือมันฝนที่ตกอีกตายตายนั่นแหละ ครับผมแต่ก็มีแนวเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องลงคลิปให้เบิ่งครับ ครับผมจบแค่นี้นะครับพี่น้องเอ้ย